กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ริงกับผมก็จะมา spoil รีวิวอัปเดตข้อมูลหลุดล่าสุดนะผมถึงหน้าตา skin ปืนต่างๆ ที่จะปรากฏมาใน Battle Pass season สิบ แล้วก็ season สิบเอ็ดนะผมตอนฉลองช่วงครบรอบ ห้า ปีของตัวเกมครับผมก็ย้ำกันว่าในส่วนนี้เป็นข้อมูลที่หลุดมาอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมาจริงก็ได้หรืออาจจะไม่มาจริงก็ได้แต่โดยส่วนมากก็ตามส่วนมากก็คือโอกาสที่จะมาจริงค่อนข้างสูงเลยล่ะ ก็ไม่เพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็มาดูเลยก่อนว่าข้อมูลหลุดตัวใหม่ล่าสุดนี้จะมีอะไรหลุดมากันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย เริ่มกันอย่างแรกครับผมที่หลายคนก็น่าจะพอรู้กันแล้วว่าปืนใหม่ประจำ season สิบครับผมก็จะเป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี Uzi ครับผมซึ่ง Uzi อันนี้ก็ confirm แล้วผมจากเซิร์ฟ test ข้อมูลหลุดว่าจะมี skin ในส่วนของระดับ Mythic แน่นอนอ่าถ้ากับว่า confirm ว่าปืนนี้แม่งต้องแบบโหดมากแน่ๆ เพราะว่าอย่างที่พี่ลิงบอกเสมอ ปืนไหนครับผมที่มี Mythic กระบอกนั้นโอกาสที่มันจะโกงเป็น meta ค่อนข้างสูงแหละเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นก็เพิ่งจะได้เลยว่าใน patch หน้าเนี่ย Uzi มันจะต้องแบบโคตรเถื่อนโคตรเอาแน่นอนนะ ก็รอได้เลย patch หน้าได้เล่นกันชัวร์ๆนะสำหรับ เอส เอ็ม จี ที่อาจจะแบบเห็นแบบเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอีกครั้งหนึ่งเลย ข้อมูลถัดมาผมกับปืนใหม่ครับผมที่จะมาตอนช่วงของ season สิบเอ็ด ก็มีการ confirm มาในระดับหนึ่งแล้วผมว่าจะเป็นปืนตระกูลสาย แอล เอ็ม จี ตัวใหม่ อาร์ เอ แอล แอล อ่าสำหรับ อาร์ เอ แอล แอล นี้ผมก็ง่ายๆเลยว่ามันก็คือคล้ายๆกับตัว เอ็ม จี สี่สิบสอง นะแต่ ถ้าเกิดว่าถามว่ามันจะสามารถมาแทน เอ็ม จี สี่สิบสอง ได้หรือเปล่าครับผมตามข้อมูลหลุดอ่า อาร์ เอ แอล เนี่ยจะมาพร้อมกับในส่วนของ skin ปืนที่เป็นคลาส Legend เพราะฉะนั้นพี่ลิงก็ยังคงมองว่า เอ็ม จี สี่สิบสอง ก็น่าจะยังคงเป็น meta ตัว top อยู่ดีนั่นเองเพราะว่ามันมี skin ปืน Mythic ก็แต่เป็นไงเวลามาจริงเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะเพราะกว่าจะมาเนี่ยก็นู่นเลยผมอ่าช่วงประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเลยก็อีกนานอยู่นะ ถัดมาผมต่อเนื่องเลยกับ skin Mythic กระบอกต่อไปที่ยังไม่ confirm ว่าจะมาตอนไหนผม แต่ถ้าเกิดว่าให้พี่ลิงเดา Mythic กระบอกถัดไปที่ต่อจาก Uzi เนี่ยจะมาช่วงมกรากุมภาผมก็คือปีหน้าเลย ตามข้อมูลหลุดก็จะเป็น skin ของปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะผม skin ซีรีส์ใหม่ซึ่งนี้ก็มีภาพประกอบให้เห็นกันแบบคร่าวๆนะตามที่เขาหลุดมาและนี่คือหน้าตาแบบคร่าวๆผมของตัวปืนอันนี้เนี่ยก็จะอ้างอิงมาจากข้อมูลหลุดนะผมที่เขา port มาจากในส่วนของเวอร์ชัน พี ซี ผมที่เป็นภาค Call of Duty Online อ่ะของจีนนะโดยเฉพาะเลยผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แยกก็จะมีตัวอย่างให้เราได้เห็น gameplay กันนิดนึงอ่าโดยลักษณะของรูปทรงของผมดูจากลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับซีรีส์เลยของปืนไคโลหนึ่งสี่หนึ่งครับผมอ่าที่แบบมีลักษณะโทนที่คล้ายๆกันเป็นแบบสไตล์เครื่องจักรครับผมอ่าแล้วก็จะมีการปล่อยพลังแล้วก็ยิงมาเป็นลำแสงต่างๆ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น skin ปืนถ้าเป็นคลาสเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ยตัวปืนมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสีแดงๆอ่าสีฟ้าๆแล้วพอยิงไปเรื่อยๆตัวปืนมันก็จะเปลี่ยนสีตาม gameplay ที่ได้เห็นตามนี้เลยผมก็โดยรวมถือว่าดู
皮肤的命名红颜找到了阿莱斯的一款 A K 幺七的皮肤，看着还不错。
น่าสนใจเลยอ่าในส่วนของ skin ปืน เอเคหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะผมที่จะมาแต่เสียดายที่มันเป็น
暂且不知道传说中是否是这款阿莱斯皮肤，只是名字一样，所以就有了这些猜想。
เอ เคหนึ่งเจ็ดนะ มันเป็นปืนเก่าแต่ว่ามีโอกาสสูงเลยว่าใน patch หน้าๆตอนช่วงมกราคมปีหน้าเอเค
如果这个信息是真的话，那么猜测春节期间会上线这款皮肤，
หนึ่งหนึ่งเจ็ด อาจจะเตรียม buff เพิ่มอะไรมาบางอย่างให้ตัวปืนโกงมากขึ้นอันนี้ต้องไปรอลุ้นกันนะ
十一月版本会上线新的武器牛掰，那么十二月版本会上线什么新的武器呢？
อาจจะมีในส่วนของแต่งใหม่เพิ่มขึ้นมาก็ได้ หรืออาจจะมีการ buff แบบเพิ่ม damage ให้มัน overpower หรือของแต่งที่แบบว่า magazine overpower เข้ามาก็ได้เหมือนกันผมตามเวอร์ชันของ พี ซี นะ อ่าแต่ต้องย้ำก่อนว่าในข้อมูลนี้ผมเป็นเพียงแค่ข้อมูลที่หลุดเท่านั้น ตอนมาจริงตัวปืนอาจจะมีการเปลี่ยนโมเดล skin ให้มันแตกต่างมากกว่านี้นะ ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึงนะในอีกประมาณช่วง สองสาม เดือนต่อจากนี้ เรื่องต่อมาผมเกี่ยวกับข้อมูลหลุดล่าสุดถึงตัวละคร Mythic ตัวใหม่ ซึ่งณตอนนี้ผม Mythic ตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัว ก็จะมีตัว Spectre ที สาม Templar Siren แล้วก็ Ghost สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครหญิงที่เป็น Mythic เนี่ยเราจะมีแค่ตัวเดียวนะก็คือไซเรนเพราะฉะนั้น ในตัวละครครั้งต่อไปผมตัวละครตัวที่ห้า Mythic ก็ confirm แล้วว่าจะเป็นตัวละครหญิงคนใหม่ผมก็คือตัวละครหญิงเอเลียสผมอ่าเพราะฉะนั้นใครที่ชอบน้องกับผมสาวเพชรดุก็บอกเลยว่าเอเลียสจะมาเป็นในส่วนของตัวละคร Mythic ตัวถัดไปแต่ถามว่าน้องเขาเนี่ยจะมาในชุดไหนตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีข้อมูลเลยผมมีเพียงแค่ในส่วนของตัวชื่อที่หลุดมาว่าจะมีในส่วนของน้องเนี่ยเป็น skin Mythic เท่านั้นก็ไปรอดูต่อไปว่าน้องจะมาในทีมอะไรแล้วก็จะซ้ำๆกับในส่วนของทีมเพื่อนๆหรือเปล่าผมที่มาแบบมาดเข้มขนาดนี้เพราะฉะนั้นน้องก็น่าจะเข้มๆเหมือนกัน ถัดมากับในส่วนของตารางอัปเดตรายชื่อ Legendary แล้วก็ในส่วนของปืน Mythic ที่จะมาในช่วงของ season สิบ season สิบเอ็ด ที่เป็นชื่อหลุดไฟล์นะย้ำก่อนว่าเป็นชื่อหลุดไฟล์ผมก็จะมีทั้งหมดตามนี้เลย โดยจากที่เพื่อนๆเห็นนะผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่าจะมี ยู ซี Mythic skin ปืน ดี อาร์ ขีด H Legend Argus Legend เอฟ เจ หนึ่งแปด Gosa Swiftblade เอ็กซ์ เก้า อาร์ พี ดี นวม Legend นะผมที่น่าจะมาพร้อมกับอ่าเป็นแบบแพ็คคู่กับ skin นะ แล้วก็ เอช วี เค สามสิบ ห้าสิบ จี เอส แล้วก็ตามด้วย แอล เค ยี่สิบสี่ อ่าทั้งหมดนี้ก็แน่นอนบางภาพบางกระบอกมันจะมีในส่วนของโมเดลหลุดมาแล้วที่พี่ลิงเคยพูดในคลิปก่อนๆอย่างเช่น ตัวซีรีส์ที่อยู่ในเซตเดียวกันเลยผมก็ที่เห็นตอนนี้ก็จะมีตัว Swiftblade เก้า อาร์ พี ดี แล้วก็ตัวโกซ่าที่จะอยู่ในทีมราศีผมอ่าจักระราศีดวงดาวอ่าประมาณนี้ผมที่อยู่ในเซตเดียวกันแบบเป๊ะๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งซีรีส์ผมที่จะมาก็คือซีรีส์เทพปกรณัมครับผมเป็นแบบนักรบโรมันอะไรประมาณนี้ผมแบบคลาสสิกคลาสสิกยุคสมัยก่อนแต่ว่าดูแบบเรียบหรูเรียบหรูซึ่งตอนนี้ก็มี skin หลุดมาแล้วและหลักสามก็บอกที่เพื่อนๆนะผมได้เห็นกันในส่วนของอีเวนต์โหวตตัวละคร ก็จะมีในส่วนของตัว Argus ดี อาร์ H เอฟ เอช เจ หนึ่งแปด ซึ่งตอนนี้ผมดูจากคะแนนรูปทรงแล้วผมโอ้โห ดี อาร์ H นี่คือนำโด่งเลย เกินครึ่งหนึ่งนะเออเพราะฉะนั้นพี่ลิงว่าอืมแน่นอนนะผมว่า ดี อาร์ ขีด เอช ใน patch หน้าเนี่ยก็จะมีการลดราคาอัปเดตนะผมสูงสุดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันลองลงมาก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ใครสนใจอยากได้ ดี อาร์ ขีด เอช นะผม skin นี้ก็รอซื้อกันได้เลยใน patch หน้าแล้วก็ในส่วนของตัวละครพวกโหวตคลังแสง return อันนี้ก็กำลังจะเปิดในอีกประมาณสักสิบหกวันต่อจากที่ทำคลิปล่าสุดนะ และก็ในเมื่อมีภาพปืนมาแล้วสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือภาพตัวละครหลุดครับผมใช่แล้วผมตัวละครที่จะมาพร้อมกับไอ้คู่สามปืนนี้ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าอ่ามันจะจับคู่อะไรกันบ้างนะแต่ถ้าเดาๆก็คือจะมีตัวหนึ่งจับคู่ ดี อาร์ ขีด เอช น่าจะเป็นตัวผู้ชายครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวผู้หญิงเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวอากัสกับ เอช เจ หนึ่งแปด แบบคร่าวๆนี้ก็จะมีทั้งหมดสองตัวนี้เลยกับตัวละครที่เป็นสายนักรบครับผมแบบไฮเทคเทคโนโลยีล้ำๆให้เข้ากับเทพกรนำก็ใครชอบก็รอได้เลย patch หน้าได้เล่นได้จัดกันแน่นอนนะ อ่าแล้วก็ตามด้วยในส่วนของ skin ปืนที่การันตีจากการเล่น rank ประจำปีนี้แล้วผมก็คือตัว แอล เค ยี่สิบสี่ ผม skin หัวกะโหลกเลสซัน อ่าอันนี้ก็อย่างที่พี่ลิงเคย spoil ค้างไว้เลยว่าเอ้ยมันน่าจะใช่นะเพราะว่าตามข้อมูลหลุดมันไม่มีรายชื่อที่อยู่ใน lucky draw นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ในกิจกรรมที่เป็นอีเวนต์แจกฟรีแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่เก็บ rank ครับผม legend ครบแล้วก็รอได้เลยตอนช่วงต้นปีก็สามารถกดรับได้ทันทีเลยนะใครที่ยังไม่ถึงยังมีเวลาอยู่ครับผมอีกประมาณสอง season ในการเก็บแต้มให้ครบก่อนที่จะแลกได้นะถ้าเกิดว่าใครที่เก็บแต้มทัน และก็ต่อเนื่องด้วยตัวละครสุด Exclusive อีเวนต์ฉลองครบรอบ ห้า ปีผมที่มีการปล่อย trailer ออกมาสั้นๆแล้วอ่าสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ได้มาจากผลโหวตและผมของเพื่อนๆเซิร์ฟจีนนะเขาโหวตกันว่าให้ออกแบบตัวละครและชื่นชอบตัวไหนให้เลือกตัวนั้นมาซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ชนะการประกวดยังไม่มีการ confirm ว่าน้องจะแจกแบบไหนผมอาจจะมีการแจกแบบฟรีหรืออาจจะอยู่ในกระดานพิเศษอันนี้ต้องไปรอลุ้นกันนะ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลสุดท้ายผมที่จะปล่อยมาแบบ Official Serve จีนเนี่ยก็จะมีการประกาศวันที่ ยี่สิบห้า ผมเดือนนี้อ่าเพราะฉะนั้นก็ประมาณช่วงวันศุกร์ที่จะถึงนี้จะเป็นข้อมูลชุดสุดท้ายแล้วจาก Official ว่าในส่วนของรายละเอียดแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะก็รอติดตามกันนะ และนี่คือสรุปข้อมูลอัปเดตทั้งหมดนะผมที่มีการปล่อยมาล่าสุดณตอนนี้ผมของ patch ครบรอบฉลอง ห้า ปีของตัวเกมก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการอัปเดตคราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกลิงก์กันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊ปี